ในช่วงสกู๊ป MAYA ON TOUR วันนี้คุณผู้ชมค่ะฝนจะพาไปดูบรรยากาศนะคะของงานโปรเจกต์ ญี่ปุ่นไทยค่ะเขาบอกว่าสุดปังมากเลยงานนี้เป็นยังไงบ้างไปชมค่ะ กลุ่มศิลปินแดนซากุระบาลิสติกบอยปักหมุดกลับมาเยือนไทยอีกครั้งนะคะพร้อมกับผลงานซิงเกิลใหม่ที่ได้หนุ่มฮอตมาร่วม featuring ในเพลง All I Ever Want นะคะพร้อมกับการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม โดยภายในงานแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะหนุ่มๆวง Ballistic Boy ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้ง 7 คนนะคะได้แก่ริวตะคะโนริวเซ ริคิมิคุ ริกิยะ และมาซาฮิโร่ได้บินมาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มาร่วมพูดคุยถึงการทำงานเพลงนี้นะคะที่ได้ไฮคาวมาทำเพลงให้อีกครั้งพร้อมยังได้เผยถึงความประทับใจต่อหนุ่มฮอตของเมืองไทยอย่างกลัฟคณาวุฒิอีกด้วยค่ะ โดยพวกเขานะคะบอกว่าประเทศไทยแทบจะเป็นบ้านหลังที่2ของพวกเขาเลยทีเดียวค่ะหลังจากนั้นได้มีการเชิญแขกรับเชิญอย่างกลัฟคณาวุฒิเนี่ยขึ้นมาร่วมพูดคุยด้วยละค่ะ ซึ่งทางด้านหนุ่มกลัฟนะคะก็ได้เผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับศิลปินญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเกรงและก็ตื่นเต้นแต่สุดท้ายพอได้เจอวง Ballistic Boy เนี่ยจริงๆก็สามารถทำงานกันได้อย่างราบรื่นตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอร่วมกันก็สนุกสนานมากๆเลยทุกคนเต้นเก่งมากจัดเต็มสุดๆทำให้เราอยากที่จะเข้าไปแจมด้วย ส่วนทางด้าน Ballistic Boy นะคะก็ชมว่ากลัฟเนี่ยหล่อมากๆค่ะแล้วก็รู้จักกลัฟในข่าวที่ on air ที่ในญี่ปุ่นและทราบว่ากลัฟก็มีความสามารถรอบด้านถือเป็นแรงผลักดันให้พวกเราเนี่ยอยากทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดนั่นเอง
ไหนบ้างคะ
น่าจะเป็นความน่ารักมั้งครับผมความน่ารักของเขาเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคน
Nice
nice ด้วยและเป็นคนที่เวลาเราพูดอะไรด้วยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรด้วยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายแล้วแบบน่ารักอะครับผมมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบไม่ค่อยกดดันแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเกรงมากจนเกินไปเวลา
ค่ะ
ทำงานกับบอลิสติกครับผม
ค่ะ
日本だったり世界でもご活躍されているガラフさんだったので、すごく僕らもこうどう接したらいいかなとか緊張したりとかあったんですけど、実際にこう話してみるとすごく柔らかくて笑顔も素敵で、こう気さくにこう話しかけてくれたりとかしたので、ミュージックビデオ撮影もすごく楽しい雰囲気でできましたし。
ค่ะก็คุณโยชินะคะบอกว่าก่อนที่จะได้มาเจอกับคุณกัฟเนี่ยเขาก็กังวลเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบคุณกัฟหล่อมากแล้วก็แบบเป็น star เป็นแบบนักแสดงขนาดนั้นเลยนะคะแต่ว่าพอได้มาเจอตัวจริงแล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรเหมือนใจดีอ่อนโยนนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสได้ไปทำงานที่คาเฟ่แมวด้วยกันด้วยก็เลยเหมือนรู้สึกว่าทำงานด้วยกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
หลังจากนั้นนะคะได้มีการเชิญหนุ่มกอล์ฟบิ๊กบอสของไฮคาวค่ะที่อยู่เบื้องหลังการทำงานในเพลงนี้และก็ยังเป็นคนเลือกกลัฟคณาวุฒิมาร่วมแจมในเพลงนี้อีกด้วยนะคะ ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเคยร่วมงานกันกับกลัฟมาก่อนหน้านี้แล้วก็คิดว่ากลัฟน่าจะทำได้ดีในเพลงนี้ค่ะนั่นก็คือ All I Ever Want นั่นเองค่ะ จบการพูดคุยถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะนั่นก็คือการชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นที่แรกต่อด้วยโชว์สุดพิเศษของเพลงนี้เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนจะจบงานค่ะ Ballistic Boy ก็ได้ทิ้งท้ายไว้การที่จะไปถึงฝั่งฝันที่ตั้งไว้ถ้าไม่มีทั้งพี่กอล์ฟพี่กลัฟและแฟนคลับทุกคนเราก็คงไปไม่ถึงฝันก็ได้อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ไปถึงฝั่งฝันพร้อมขอให้ช่วยติดตามและก็สนับสนุนเพลง All I Ever Want ผ่านทางช่อง YouTube High Cloud ได้แล้ววันนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงป๊อปสนุกสนานพร้อมท่าเต้นสนุกสนุกเพลินๆและก็ยังนับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนับสนุนเพราะถือเป็นการร่วมงานกันของทั้งศิลปินไทยและก็ญี่ปุ่นที่เราอยากจะยกระดับผลงานของศิลปินเอเชียให้สามารถก้าวไกลไปถึงระดับอินเตอร์หรือระดับโลกยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนผลงานดีๆกันนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์นะคะที่ญี่ปุ่นและก็ไทยเขาร่วมมือกันนะไปติดตามได้แล้วเนี่ยสำหรับซิงเกิลนี้นะคะ All I Ever Want นั่นเองค่ะ